อู้ พี่น้อง <laughs> มาแล้ว มองบ่ เอาพี่น้อง มีแต่ปลาเนื้ออ่อนจ้ะ สี่แต้มพี่น้อง อันนี้ปลานาง โอ้ สวยงาม ยังล่ะ
ตึกตักตึก
ยังล่ะ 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 เป็นตาได้ลุ้นแท้ ตึกตัก ตึกตัก ตึก
ตึกตักตึก
<laughs> ตึกตักตึก ว่าซั่นพี่น้อง ตึกตัก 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 โอ้ย ยุงแหม ตัวใหญ่ๆ ขึ้นมาโชว์พี่น้องเฮาได้เป็นหยัง
มันต่ำแฮงกับตัวใหญ่อยู่ มันต่ำบ่แฮง
ต่ำบ่แฮงมันก็ตัวใหญ่ นี่ เอาปลาย้อนติ
ปลาย้อน
ปลาย้อน ปลาย้อน
เอ้า มันไปใส่ มันออกแหติ
จักแล้ว ตัวนี้ติดต่ำ
ต่ำตัวเดียวเนี่ย
ปลาย้อนนี่ติดต่ำ
โอ้
เอา มันแล้ว เอา สวัสดีจ้าพี่น้อง มาตึกแหพองอีกคือเก่าจ้ะ มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้ น้ำไหลแฮงซั่วสิพายฮอดแต่ละหม่องพี่น้องเอ้ย จะว่าได้กล้าม โอ้ โดดอีกแล้ว <laughs> มีแต่ปลาน้อยโดดออก
บ่ต่ำบ่ตอกมันสิได้บ่ปลา
มีสองตัว
สองสามแต้ม ตัวน้อยนะ
นี่ หลุดแล้ว หลุดแล้ว
ตัวน้อยโพด
เหลือปลาเจสองตัว เหลือปลาเจแม่กับลูกสองตัวพี่น้อง
ว่ามัน
โอ้ พี่น้อง มื้อนี้น้ำไหลแฮงๆ บรรยากาศคือบ่คือมื้อวาน ออกแต่เว็นพี่น้องมื้อนี้ มื้อวานนี่คันตึกสองสามหม่องนี่ได้หลายแล้วเด้พี่น้อง
นี่น้ำไหลแฮง
มื้อนี้น้ำไหลแฮงแล้วก็เป็นน้ำใสกว่าเก่า ปลาก็เงียบบ่คือเมื่อวาน
ปลามิด
ต่างกันมื้อเดียวนึงเนาะ แปลก ปลากระแยงคู่ กระแยงเนาะแยงตัวหนึง โอ้ปลากด
กดปลากด
ปลากดตัวหนึงพี่น้อง จ้าตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังสิลับปลายไม้เนาะจ้ะ บรรยากาศกำลังดี อากาศก็เย็นลงหลายจ้ะ พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะพุ่นน่ะ นกมันเข้าฮังแล้ว
เอ้ยบรรยากาศดีนี่พี่น้อง เอ้ยนกปากห่างครับ มันหากินไปหากินแล้วก็กลับเขาลัง
เกือบเป็นทายว่าท่านพี่น้องมันไปแล้วบักหลาย
เอาเรียกว่าปลามิด
แต่ว่าป่ามิดมิด ไม่เหมือนทุกวันเลย
มาแต่ยัง
ติดแหไป
มียังอีกคือเป็นหมูปุ่มใหม่มาสิอีก
บ่เบิดจักเที่ยติ เอ้ยมีปลากระแยงปลากระแยงกับปลาจี นี่ปลาเจตัวหนึงแล้วก็ปลากระแยงมาจากตัวหนึง
กดไปเนี่ย
ปลากระแยง อ่ะเก็บทีละแต้มสองแต้มไปจ้าพี่น้อง <laughs> ออกได้นั่นอ้ายออกได้อ้ายคันตัวซ้ำนั่นนั่นนั่นฟ้าไปจับเอามันไหมนั่นออกแล้วตัวหนึ่งปลาหน่อยปลาหน่อยอยู่ฟังหลายหลายพี่น้องเต้น
เต้น
พูดอ่ะ สัตว์ออกดีดีแต่มันอยากกินเอ้าเขาเลือกเอ้าเอ้าเอ้านี่อีก
โอ้แม่นสะดุ้งที่ได้ไปหมกเนาะเห็นไหม
เอ้ยกันซ่าสิอยาก <laughs> หลายปัน
ของหมด
อู้ พี่น้อง <laughs> มาแล้ว มองว่าเป็นแต่ได้พอได้พี่น้อง วืย เอ้า <laughs> เจ้าก็บ่ปากบ่ติ่งเนาะมินซีรีอยู่ <laughs> พุ่น
เล็กเตรียม
เต้นให้ดีใจในกับไข่
โอ้ ได้3-4เตรียมอยู่
<laughs> ซุ่มน้อยๆออกหลายปวดเอ้า
เก็บเตรียม
มานแล้วมื้อนี้พี่น้อง มานบ่พี่น้องมานบ่
ว่านเฮาได้หลายตัวเลย
เมื่อคืนนี้
นี่มันจะเป็นเลย
ได้อยู่หมองนี้บอกหลายตัวนะจ๊ะ
โอ้
ยัง
หมานคือเก่า
ยัง
ปลา
เอาดีๆเด้อเฮ้ยตุ้มตีน
อะไรล่ะ มันก็ค้ำถืออยู่เหมือนพวกนี้
อุ้ย <laughs> ตะเพียนพี่น้องตะเพียนมาแล้วหนึ่ง เอานั่นเดี๋ยวมือมัน โอ้ย มันอีกแล้ว
น้ำอีกแล้วมัน เตรียม3เตรียม
จังหวะ
นี่3เตรียมครับ
1 2 3เอามันแล้วพี่น้องมันแล้วเริ่มสิมันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ปลาคือบ่ติดบ่ตด
<laughs> โอ้ได้ไปตื้มกันอีกแล้ว <laughs> ปลาตอง อ๋อ
ได้หลายตัวอยู่
แม่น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 โอ้
หลายตัวอยู่ดิ
ปลากระเงี้ยง ปลากระเงี้ยงสองพี่น้อง ปลากระเงี้ยงสองตัว
ปลาตองกับปลาแป้ง
ปลาแป้ง ปลาตองอุ้ยพี่ปลากระเงี้ยงอีกตัวนึง
ครับ
กระเงี้ยงสามเตียนพี่น้อง มันอยู่หมองนี้
เดี๋ยวเบ็ด
เอาพี่น้อง มีแต่ปลาเนื้ออ่อนจ้ะ สี่แต้มพี่น้อง อันนี้ปลานาง นี่ปลากระแยงโคเนาะจ้ะ นี่ก็ปลากระแยง ตัวนี้มันปลากดจ้ะ ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆ นี่ หมานพี่น้อง หมาน หมานจ้ามื้อนี้ มันถึก มันจังถืก นี่ลุ้นบ่ มาลุ้นกันพี่น้อง เอา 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 คือเป็นแต่มีปลาหลายตัว
ใส่ปลาเนื้ออ่อนอยู่ไส
นี่เด้อ
เอ้า แสดงว่ามันออกติ โอ้ เสียดายแท้ คำถืกปลาเนื้ออ่อนนี่แม่
สามแต้มจ้ะ
แสดงว่ามันออกป่องขาด <laughs> คำถืกปลาเนื้ออ่อน ผลงาน โอ้ ว่าบ่ได้หลายก็มันอยู่พี่น้อง
ใช่อยู่เด้ล่ะ
<laughs> ตะเพียนสองโต ตะเพียนสองโต เด็ดปลาเนื้ออ่อน นี่ ปลากดปลากระแยงครับ ปลาตองตัวหนึ่งตื้มกัน นี่ครับ พอได้ปิ้งได้ลาบอยู่พี่น้อง พอได้ต้มแกงครับ ฝากผลงานไว้พี่น้อง ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับผม วิถีชีวิตการหาอยู่หากิน